สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อกินมะม่วงกับป้าแอมป์เด้อ เอามะม่วงมาแล้วก็สิกินส้มได้พี่น้องห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกินส้ม เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆยาวๆได้บ่แม่นป้าแอมป์เว้าเอาได้ นี่ แมงวันทองจอมัน นิดนึงพี่น้องไม่เยอะ เจาะนิดนึง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้าแอมป์สิกิน เบิ่งทางยาวเพิ่นพี่น้องเพิ่น หน่วยใหญ่ๆยาวๆซะแท้ อ้ายอีพ่ออีแม่ ฝั่งนี้ตกดินไม่กินเอา กินฝั่งนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คุยแจ่ว น้ำปลาหวานนะคะ พี่น้อง แซ่บคัก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มะม่วงกำลังมันปูพี่น้อง แซ่บ คุยไม่ได้เลย คักกะคักกะแท้พี่น้อง แซ่บแห้ง คักคักพี่น้อง มะม่วงมันออกมันๆหวานๆพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังสิสุกเนาะ เปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวหวานมัน สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย มะม่วงกับพอดีแซ่บ <coughs> มะม่วงพอดีแซ่บเลย เพียงมางามกระโดมะม่วงกับพี่น้องคนน่ะ ใหญ่ใหญ่ กินเบิดนี้กับหัวเบิ่งเอาแหละ พุ่นนะบักหลายนะบักใหญ่นะ แอมจะกินอีกนิดนึง พี่น้อง เดี๋ยวเด็กๆมาเขาก็กินต่อ อือหือ แซ่บคัก ตอนปลาแดกพี่น้องบัดนี้ พอพี่น้องพอ แห้งกินแห้งมันไปเมื่อนะ เบรกก่อน <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ แซ่บคักพี่น้องจ้ะ